กำลังจะลงไปถ่ายข้างหน้า ทำไมละเมอเหรอ สั่นไปทั้งตัวเลยอ่ะ <laughs> โถเอ้ยจ่อยสี ตื่นขึ้นมาก็ขุดเลยนะ ตื่นขึ้นมาก็ขุดเลยนะ โอ้โห โดดด้วย นี่สอง นี่สามทุ่มแล้วนะจอย จะมาดีดอะไรตอนนี้ สามทุ่มแล้วนะ เฮ้อเฮ้อเฮ้อ อะไรกัน หันไปได้ยินเสียงจ๊อบแจ๊บจ๊อบแจ๊บ อะไรกัน ให้ป้าไปอาบน้ำดีกว่าไหมจอย ฮะ ให้ป้าไปอาบน้ำก่อนปะ ไปให้ป้าไปอาบน้ำก่อนไปคนเก่งปะ ก็พอกันทั้งคู่อ่ะ พ่อก็ไม่ปล่อยลูกก็ไม่ลุก ค่อยมาเล่นกันใหม่ไป
เรียกเรียกหาแม่ก่อน
มาหาแม่ก่อนเร็วเร็วเร็ว
หาแม่ก่อนเร็ว
ตุ๊กตามาให้แม่ดูดิ
ไหนไหนเอานี่ให้พ่อดู
ตุ๊กตามาให้แม่ดูดิ มันขาดหรือยัง มันขาดหรือยัง
ตุ๊กตาไหนตุ๊กตาไหน
ตุ๊กตามันขาดหรือยัง ขอดูหน่อย เออเอาดูหน่อยสิ
ให้แม่ดูเอาให้แม่ดูดิ
ขาดหรือยัง ตุ๊กตาขาดหรือยัง ไหนขอดูหน่อยดิ มันขาดไหม แน่
ให้แม่ดูดิเอาไปให้แม่ดูก่อน
เอามาให้แม่ดูก่อนว่ามันขาดหรือยัง
เอาให้แม่ดู
ขอดูหน่อยขาดไหม ตุ๊กตาขาดไหม ขาดหรือเปล่า ตัวนี้มีขาดหรือยังของพี่ไม้อะ ยังไม่ขาด เอาป้าดูสิคะ ยังไม่ขาด ยังไม่ขาด เดี๋ยวก่อนสิ ไม่ต้องห่วงป้าขอดูก่อน เออ มันยังไม่ขาด โอเค โอเค ยังไม่ขาด เอาไปเล่นต่อนะ มาเข้าห้องน้ำก่อนนะ เออ อ่ะ ให้ลูกกินซะ แล้วก็นอน
นั่งลง แล้วใส่ทำไมเนี่ยรอยลาด
ก็ทายามันเลียตีนี่ไง
เรียกหรอ
เออ แม่ไม่ลุกไปถ่ายนะคะ
นี่
อ่า พาเพลิน
ติดเตาอีก
อืม พอแล้ว พอแล้ววันนี้กินเยอะพอพอจริงๆป้า เออ ไปเข้าที่นอน
เดี๋ อืม ไหนก่อน
ไม่เก่งอีกละ
อ่ะ
ไม่เก่งอีกละ อ่ะ
เร็ว
ให้สวัสดีป้าไม่ทำ มาทำหน้ามานอนหน้าไม่รู้ไม่ชี้อยู่บนตัวเขา เนี่ย เกเรใครเกเรหลับด้วยนะแกล้งหลับ แกล้งหลับ
นี่ตาแข็งเลย
เอ้ยนิสัยไม่ดี นิสัยไม่ดีนะจ่อยนะ ไม่รู้ทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้ กินขนมปะเห็นนะเอ้ยไม่ต้องเลย
ต้องเลยดื้อไม่ต้องกินแล้ว
ต้องเลยดื้อ อดอด
รู้ทุกอย่าง
เออ เกเร ไม่ต้องมามองเลยทำค้อนประหลับเปลือก เธอ